สวดคาถาประจำวันเกิดพร้อมแผ่เมตตาวันพุธกลางวันกําลังวัน17นมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ปิสัมระโลปุสัตพุธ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  ปิสัมระโลปุสัตพุธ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  ปิสัมระโลปุสัตพุธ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  ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ภัยศารถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมในเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทิน